เอาใหม่อะปุ๋ยเอ้ย ฝนตกสาดใส่เสื้อผ้า ถุงปุ๋ย ถุงปุ๋ยมันผุ ถุงใส่เสื้อผ้ามันผุ แม่ก็เลยเอามาตากไว้ให้นี่ ขึ้นรา เสื้อสีขาวเป็นสีเหลืองก็มี ตากสองไม้ซาวเลย เดี๋ยวมันแห้งนี่ไปหาถุงปุ๋ยอื่นมายัดใส่ไว้ให้ ฝนตกเปียกรองเท้าลูกข่อยหมด มันซื้อคักซื้อแน่แท้น้อพ่อแม่เอ้ย ซื้อมาคือบ่ใส่เอาน้อบาดนี้ มึงขนมาไว้กองกันกองกายอยู่พี่น้องเอ้ย แม่มันก็ทักกระเป๋าไว้เป็นเต็มๆ อยู่นี่ กระดอกกระเดี้ย ฝนกะเปียก เอามาไว้หม่องบันไดพี่น้อง พุ้น เบิ่งฝาติล่ะ สาดลงมามันก็เปียกเหลืองหมด คักบ่ล่ะอีแม่ โพดโพ